เมื่อก่อนเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านก็จะไปบอกว่าไปภาวนา ไปพุทโธ หรือไปรู้ลมหายใจอะไรท่านบอกแค่นี้ ก็ไปทำกันแทบเป็นแทบตายเลยส่วนใหญ่ก็ไปเพ่งเอา เพ่งไปนานๆหลายๆปีนะหมดแรงเพ่ง พอหมดแรงเพ่งจิตเลิกเพ่ง จิตก็สงบ เพราะตอนที่เพ่งอยู่จิตไม่มีความสุขอ่ะ เมื่อจิตไม่มีความสุขจิตจะไม่มีสมาธิชนิดสงบ งั้นเบื้องต้นเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านไม่บอกละเอียดนะ ท่านบอกไปพุทโธไปรู้ลมหายใจอะไรเงี้ย โอ้ยทำกันเป็นปีๆเลย กว่าจะเข้าใจ คือพยายามสุดขีดนะพยายามเพ่งเพ่งอยากให้สงบนะ ทำกันเป็นปีๆ แล้วมันไม่สงบวันหนึ่งมันเหนื่อย มันหมดแรงเพ่ง แล้วมันพอดีขึ้นมา งั้นบางบางองค์ท่านก็บอกเฮ้ยเบื้องต้นนะให้ตึงไว้ก่อน ถ้าเบื้องต้นจะทำให้พอดีมันจะหย่อนไป งั้นหัดใหม่ๆเพ่งทุกคนนะไม่ต้องตกใจ เพ่งมากเพ่งน้อยไม่เท่ากันแล้วแต่ตัณหา มีตัณหามากความอยากมากก็เพ่งแรง ตัณหาเบาบางก็เพ่งเบาบาง แต่ว่ามันอดเพ่งไม่ได้ช่วงแรก มันเพ่งจนกระทั่งมันหมดความจงใจ หมดความจงใจที่จะทำสมาธิ จิตก็จะมีความสุข แล้วจิตก็จะสงบ หลวงพ่อพุธท่านถึงสอนนะบอกว่า สมาธิ เกิดเมื่อหมดความจงใจ วิปัสสนาเกิดเมื่อหมดความคิด แต่กว่าจะผ่านมาถึงจุดที่หมดความจงใจได้นะก็ สู้กันนาน